พอดีเลย
ไก่แกะมาดูก่อน
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาที่ถอดอยู่
ไก่ ต้องถอดเอามือเอามือนี่เลยนี่แกะตรงนี้เนี่ย
ขึ้นไปนี่
นี่แกะนี่ออก
ได้ไหนหรอ
แกะได้ เออแกดูเป็นหลักฐานเดี๋ยวเจ้าของรถจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยว
เออเดี๋ยวว่ายางเสีย
มาไม่
เอามีดมามีดมา
อีก
คัตเตอร์
คัตเตอร์
นี่ไกลแน่นี่นี่นี่แน่เนี่ยนี่น่ะ เอาคนเขาเป็นเจ้าของอู่เขารู้ว่าอยู่ตรงไหนของ
ชี้มั่วเลยตา
นู่นสีเขียวเห็นเหรอ
ไหน
ไกล
โอ้
อันนี้ก็ได้เนี่ยนี่ก็ตัดได้เนี่ย
ไง เหลือชนที่หายเลย
เอา มันดึงถอดได้ตัดทำไมเนาะโอ้ย
นี่ ว่ามันมันมันถอดเองเหรอ
เอามาตัดนี่เลย
งูหลามครับมาแล้วงูหลาม ยางมาแล้วก็ถอดตัวนั้นปรับด้วยไงเนาะถอดไอ้ไอ้ขาเนี่ยไอ้ขาถอดยางอ่ะ เออ วางกันไกลทิ่มหน้าวางไกลก่อน ไม่เคยถืออาวุธอย่างนี้แหละ
เหลือเหลือหกเส้นพอดีเลย เนาะเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยยางนี่ป่าไม่ได้ใช่ไหมไก่
ได้เราไม่ไม่อยู่
เออเนี่ยเหลือหกเส้นพอดีเลยตัวเนี้ยมาหกเส้น หก กับเอาไปละสามเป็นเก้าเป็นสิบสิบเส้นจะมาพร้อมกันทีเดียวเลยเดี๋ยวผมเข้าไปแมคโครก่อน
ครับครับ
ญาติครับ ผมออกจากแมคโครผมมารับเลยนะ
ไหนนี่นะ
เย
จ่ายค่าแรงเขายัง
้
จะได้จ่ายพร้อมกัน
ค่าแรงมันต้องจ่ายก่อนจ่ายทีหลังได้ยังไง
เดี๋ยวหักค่านั้นด้วยนะ
ถ้าเจ้าของไม่มาทำไง
หักค่านั้นด้วยนะไก่
อะไร
ค่าสายไฮโดรลิกสายเบรก
สายเบรกใช้ได้อย่าหักทำไมค่าแรงช่างเขา
ใช้ใช้ของเก่าให้ผม
เขาถึงเบิกเงินก่อนไงช่างเขาฉลาด <laughs> ต้องเบิกเงินก่อนครับ เปลี่ยนยางครับ ว้าว ใช้ได้ ยางครับเปลี่ยนยาง